ถ้ายังเดินหน้าแบบที่มีข่าวว่าจะแก้ไขกฎหมายนะครับให้รัฐมนตรีสามารถปลดย้ายนายทหารหรือแม่ทัพนายกองที่สงสัยว่าจะยึดอำนาจได้นี่นะครับมันก็จะซ้ำรอยกับเมื่อครั้งที่หลวงจำรูญเนติศาสตร์เป็นรัฐมนตรียุติธรรมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบสอง สิบสาม เนี่ยเกิดกรณี สิบสี่ ตุลาขึ้น เรื่องที่หนึ่งเลขเลขสามก็คือเรื่องของผู้ถืออาวุธเรื่องของผู้บุคคลในเครื่องแบบหรือทหารหรือกองทัพนะครับเพราะ
อืม
คุณจะต้อง จะ ดูแลจังหวะก้าวหรือเรื่องราวที่จะปฏิบัติต่อกองทัพหรือทหารให้ดี
ค่ะ
ถ้ายังเดินหน้าแบบที่มีข่าวว่า จะแก้ไขกฎหมายนะครับ ให้รัฐมนตรีสามารถปลดย้ายนายทหาร หรือแม่ทัพนายกองที่สงสัยว่า จะยึดอำนาจได้นี่นะครับมันก็จะซ้ำรอยกับเมื่อครั้งที่หลวงจำรูญเนติศาสตร์เป็นรัฐมนตรียุติธรรมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบสอง สิบสาม เนี่ยแล้วอยู่ก็ไปแก้กฎหมาย ให้รัฐมนตรีมีอำนาจสั่งย้ายผู้พิพากษาได้โดยไม่ต้องมีพระบรมราชโองการ
อืม
เกิดการชุมนุมใหญ่ข้ามวันข้ามคืนเป็นครั้งแรกหลังจากที่ฐานปฏิวัติยึดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก่อนหน้านั้นไป ยี่สิบ ปีนะครับก็เป็นเหตุให้มีขบวนการนิสิตนักศึกษาขึ้นแล้วเดี๋ยวก็เกิดการเกิดกรณี สิบสี่ ตุลาขึ้น นั่นก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า ในประเทศไทยนี่มีสองเรื่องที่แตะต้องไม่ได้นะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือการไปแตะต้องไปแทรกแซง การแต่งตั้งโยกย้ายผู้พิพากษา
อือฮึ
ผู้พิพากษาเนี่ย แม้เป็นข้าการนะครับแต่เป็นข้าการที่ทำการในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ต้องมีอิสระในการพิจารณาพิพากษาคดีการแต่งตั้งโยกย้ายผู้พิพากษาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยจะต้องกระทำโดยพระบรมราชโองการพระมหากษัตริย์ การที่ไปแก้กฎหมายเพื่อจะให้รัฐมนตรีมีอำนาจสั่งย้ายได้เนี่ยก็คือการลิดรอนพระราชอำนาจพระมหากษัตริย์ซึ่งถ้าเป็นปัจจุบันจะถือว่าอย่างนี้คือบ่อนซ้อล้มล้างการปกครองหรือเปล่า
อืม อือฮึ
เพราะถ้าเทียบกับกรณีขอแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วเนี่ยไอ้นี่มันเป็นการล้มล้างพระราชอำนาจพระมหากษัตริย์มากกว่าใช่ไหมครับ นั่นเรื่องที่หนึ่งก็คืออย่าไปแตะต้องผู้พิพากษาตุลาการเขาอย่าไปแทรกแซงอย่าไปลิดรอนพระราชอำนาจข้อนี้
อืม ค่ะ
ถ้าลิดแตะตรงนี้มีอันเจ๊งแน่นอน
อืม
อันที่สองก็คือว่าเรื่องทหาร ทหารเนี่ย เป็นผู้พิทักษ์รักษาเอกราชอธิปไตยพระบรมเดชานุภาพและถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารเนี่ย ระดับสัญญาบัตรที่ต้องอาศัยพระต้องมีพระบรมราชโองการทั้งนั้นนะครับจะแต่งตั้งจะยศก็ตำแหน่งก็ไม่ว่ายศหรือตำแหน่งเนี่ยยศก็หมายความว่า พลเอกพลตรีพลโทนี่เป็นยศนะครับตำแหน่งนี้ก็เจ้ากรม เจ้ากรมแม่ทัพนายกองผบพันผบพลพวกนี้นะครับนี่ตำแหน่ง
อืม
ยศกับตำแหน่งเนี่ยต้องกระทำโดยพระบรมราชโองการ
อื
ถ้าเมื่อใดก็ตามไปแตะต้องตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องวิกฤตทันที
ค่ะ
และอยู่ๆเนี่ยท่านรัฐมนตรีสุทินคลังแสงของผมเนี่ยผีเข้าเรื่องไงไม่รู้กำลังจะไปทำเรื่องนี้
อืม
ไปทำเรื่องในหนึ่งในสองที่
อืม
จะทำให้ตัวเองไม่มีแผ่นดินอยู่นะครับนี่ก็ไปทำเข้า แล้วเห็นไหมสัญญาณที่ไม่มีแม่ทัพนายกองไปประชุมแม้แต่คนเดียวนี่เป็นสัญญาณนะครับ
อื
เพราะตัวเลขสามร้อยสิบเก้าเนี่ยตัวเลขตัวที่หนึ่งก็คือตัวเลขสาม
ม ค่ะ
ก็คือทหาร หรือผู้มีอาวุธหรือผู้มีเครื่องแบบนะครับคุณอย่าไปแตะต้อง
อ๋อ อืม